เอาละครับขณะนี้ท่านก็อยู่กับเกมกูนิโอะนะจ๊ะโอ้1990แน่นอนเราต้องเป็นกูนิโอะโอเค เป็นตัวที่โปรดปรานมาเลยสองตัวนี้แต่ว่าพระเอกผมจะชอบมากที่สุดมา ได้ข่าวว่าพวกมีเรื่องแล้วเนี่ยบุกเดี่ยวมาเลยถือไม้ใช่ไหมต้องเจอตีน เฮ้ยตัวนายกลายเป็นเงินได้ด้วยนี่แหละมันไส้ไม่ต้องมาแฮเลยกลายเป็นเงินไปซะ <laughs> โอ้ยโดนเตะปากนี่มันจะมีท่าไม้ตายนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับขอฟาดปากไม่ถึงเว้ยฟาดปากฟาดปากก่อนตายไปเลย มาเจอแก๊งพี่นี่ <laughs> ถ้าเป็นยุค90มังงะก็จอมเกบูเลยนะฮะประมาณนั้นนะเอาละตายเป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเหรียญ มีอาวุธได้เปรียบเว้ยไหนมาอีก มา ถังขยะเว้ยถังขยะนี่นี่ นี่แหละนี่ <laughs> ตอนนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยต้องไปต่อคิวอุ้ยเดี๋ยวไปต่อคิวเพื่อที่จะยืมเอ้าโม่เชงมึงโอ้ยโดนต่อย โผล่ใส่หัวกันเองเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้เรียนใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ไอแว่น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 พูดถึงไหนแล้วว่าลืมเลยอ๋อต้องไปยืมเพื่อนนะครับแล้วต้องต่อคิวกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ แล้วภาพเมื่อก่อนก็จะบั๊กเยอะมากนี่เนี่ยมันไส้ไอแว่นโอ้โห เฮ้ยใคร <laughs> มีการโยนถังขยะมาด้วยนะนี่มาตรงเว้ยเป็นไงล่ะเอาสนับแข้งไปสนับมือนะนี่แน่มันไส้แหเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ต่อยแรงต่อยแรงนี่มาดิมาไอ้แว่นมาเมื่อกี้มึงเหมือนมึงน็อกไปเลยนะไอ้แว่นเมื่อกี้นี่เอาประคัดเว้ย มาสิมาออกมาโอ้โหแลกแลกแลกหน่อยกัน มาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเข้าไปในดินแดงเดี๋ยว ไม่มีใครนะมาดินแดงมา โอ้ยทำไปไหนไปไหน ต้องมีจะงอยผมด้านหน้าด้วยนี่นึกไม่โดนโอ้ยไปเก็บลูกหินนะฮะมันไส้ไหนวะไม่โดนด้วย มานี่เก็บลูกหินใช่ไหมเดี๋ยวเราเก็บเงิน โอ้ยสองตัวมันไปเก็บลูกหินจริงด้วยนี่สกาย เราจะบอกสกายคิกไม่ใช่นะแต่ธรรมดานะโอ้ย หลงปุ่มนะฮะ เอาละ โอ้ยเอ้ยกระโดดมานี่เลยต่อยพร้อมกันเลยเป็นไงล่ะกลายเป็นเงินไปซะ นี่กระโดดข้ามนึกว่ามันจะปานะ <laughs> บางทีก็หลอนไปเองเหมือนกันมาออกมาจากดินแดงแล้วเว้ย มาจะไปปราบโรงเรียนเอง มีอะไรตุ๊กแกเหรอมา โอ้ยเกือบตกท่อ เฮ้ยหนังสือเขาให้โอ้ย ถังขยะนี่แน่เขาให้ไปเรียน เอาหนังสือมาปาเล่นเดี๋ยวเจอหนังสือสมุดหน้าเหลืองสมุดหน้าเหลืองสมุดหน้าเหลืองเว้ย นี่ไปเลยสมุดหน้าเหลืองเมื่อก่อนจะอยู่ตรง ตู้โทรศัพท์นะเฮ้ยบอสเหรอเสียงดนตรีอย่างนี้บอสใช่ไหมมานี่มานี่บอสเหรอมาบอสไม่ต้องเหนื่อยอะไรวะตายแล้ว บอสตายแล้วก็ก่อยทางไหนฮะด้านบนนะโอเคมาโอ้โหสะพานข้ามแม่น้ำปิงนี่แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะโดนสองตัวเลย เจ้าพี่พระเอกนะเว้ยนี่ ลังกาหน้าโอ้ยมันกันได้นะครับเดี๋ยวตั้งหลักก่อนต้องเร็วเร็ว <laughs> วิ่งตามไม่ทันก็รับฉากเลยนะนี่นะเอาลูกล้อยางเหรอล้อแม็กมิชลินใช่ไหมนี่เดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเจอพี่นี่เล่นอาวุธเล่นอาวุธมานี่ มาดิเอาไม่โดนปะโทไม่เคยโดน เดี๋ยวจะหมกไปกับกอหญ้าตรงนี้เลยนี่ เกม8บิต <laughs> นี่ หนีจากพวกนั้นมาแล้วเอาหนังสืออีกแล้วเหรออีกแล้วใช่ไหม หมดแรงไปซะ หนีก่อนหนีก่อน อ๋อมีหนังสืออยู่ชั้นบนนะ โอ้มองไม่เห็นเราใช่ไหม อยู่คนละฝั่งกันนะฮะมันแน่จริงก็มาดิ เดี๋ยวพี่ไปหาเอง มา ถืออาวุธครบมือใช่ไหม นี่นะโดนเอาลูกเราไปกินเอาลูกเราไปกินเว้ย แพ้เลยเดี๋ยว นี่ side kick side kick เป็นไงล่ะตายไปซะกลายเป็นเงิน <laughs> ลงมาเลย หวีผมบ้างนะมึงอ่ะนี่แน่นี่แน่ เก็บเงินเก็บเงินเอาละออกไปข้างนอกก่อน โอ้เย่พวกข้างนอกเอาหนังสือมาอีกแล้ว เดี๋ยว มันรับชาอยู่เดี๋ยวเตะมั่วไปก่อนนะฮะเอาเราวิ่งไปเว้ยวิ่ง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 แถมนี่นะโยนเหมือนสร้อยกลายเป็นเหรียญไป เดี๋ยวมาก็มาอยากเป็นเหรียญใช่ไหมอยากเป็นเหรียญเหรอไอ้แว่น เอาเหรอมาจะงอยโอ้ยกัน นี่ หลุดกันมาแล้ว โอ้ย มานี่พี่บุกเดี่ยวเว้ยบุกเดี่ยวนะเว้ย เฮ้ยนี่ถ้าเราเจอตัวเราเองอีกตัวหนึ่งน่าจะหาเนี่ย มาดิแว่นมาดิแว่นมาเงินตากันแดดเอ้ยหนังสือเขาเอาไว้เรียน ไปไหนไปไหนมาออกมา เฮ้ยบอส ต่อยหน้าบอสหน่อยดิมาดิจงตาเอาวิเอาว่าเอาปะล่ะมึงเข้ามาดิไม่ยอมเข้ามา ไม่ยอมเข้าโอ้ย บอสหนังสือเหรอ นี่แน่บอส นี่บอสเตะบอสเตะบอสเว้ยนี่เตะบอสไม่ให้ลุกบอสไปเรียนมาใหม่เลย เฮ้อ ตรงนี้ขึ้นได้นะ อีกมาพวกแก๊งไหนวะเนี่ยคนละสีเสื้อกันแล้วมา โรงเรียนกีฬาสีหรือไงเนี่ยฮะ มาเดี๋ยวตลักนี่เนี่ยมันไส้ มันจะมีอยู่ตอนนึงนะที่แบบวิ่งกีฬาแล้วกินยาโดปนะฮะเดี๋ยวถ้าเจอ ตอนนั้นเลยเดี๋ยวจะบันทึกมาให้ดูนะฮะ <laughs> ตอนนี้ไฟกับแก๊งก่อนมาบอสเหรอเดี๋ยวนี่มึงเปิดตาหรือมึงนอนหลับอยู่เปล่าวะเนี่ยโอ้โหมึงตื่นเสร็จตีแด้มันไส้เจอยาวิชืนไปเป็นไงล่ะมึงโง่เลย เอ้ยไม่โดนเว้ยตัวที่3ใช่ไหมเดี๋ยวมาดิ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเว้ยเอาไปกินโอ้ยไม่โดน <laughs> มีสะท้อนกลับ เป็นไงล่ะรุ่นนี้ดีเว้ยซื้อมาใช้บ้างนะบอสนะนี่ ตายไปซะกลายเป็นเหรียญ เร็ว โอ้โหมันกระพริบนานวะเนี่ย อ๋อเป็นบอสมันกระพริบนานกูนึกว่าบั๊กนี่ได้เงินแล้วไปต่อเลย Let it go Let it go มาเล่นกีฬาสีจริงด้วยเนี่ยหนังสืออย่าเอามาเคลี้ยงเล่นนะ ค่อยๆนะ ถือก้อนหินเหรอก้อนหินกลมดีจังเลยเว้ย กูนึกว่าอุด้ง ดังเงาะอะไรสักอย่างนะฮะลืมแล้ว <laughs> ลูกชิ้นญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ทาโกยากินะอันนั้นนมครกนี่ ไงเดี๋ยวพาไปกินนมครกเก็บตังค์ไว้เว้ย อ๋อ นี่โอ้ยติดหนังสือ บังอาจมาก เราจะไม่หยิบหนังสือมาเคลี้ยงนะถ้าไม่จำเป็นอ่ะ เรามีจรรยาบรรณโอ้ยโซ่ โดนไปหนึ่งทีโอ้ยเกือบฟาดโดนเราดีนะโอ้เอาเหรอ มาเล่นโซ่ใช่ไหมมาดิ เล่นโซ่เล่นโซ่ไม่โดนเว้ยโอ้ยโมเฉงมึงโยนมิชลินชนกันเลยโอ้ย เจ้าฟาดโซ่มาเดี๋ยวไอ้แว่นยานะเว้ยสนับมือมาอาวุธมึงเยอะนะเนี่ย ฮะโอ้ยสะดุดล้อมิชลิน มาเข้าไปในโรงเรียนแล้วพี่มาถล่มพี่มาถล่มมาถล่ม เฮ้ยว่าจะจับโยนซะหน่อย มาเซ่ พี่มาถล่มมาถล่มแล้ว มาสำนักไหนสำนักไหนโอ้ยแว่นอีกแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาเว้ยนี่โอ้ยมันยืนตาบอดปะเนี่ย อ้าวมีเหนื่อย เอาละ ในที่สุดก็ต้องถือหนังสือจนได้นะ มา พวกเองมีอาวุธทุ่นมือเดี๋ยวเอาหนังสือ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนมึงหลับอยู่ปะเนี่ย มึงหลับอยู่เปล่ามึงหลับอยู่ไหมเอาไปเรียนเลย <laughs> นี่สนับมือเอาไป นี่โอ้ยหนังสือตก โอ้ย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 หนังสือตกโทษฐานที่ทำหนังสือตก โอ้ยเราทำเองนี่หวะ กว่าจะเป็นเงิน มาถังขยะ ถูกใจพี่ถังขยะมา อย่างอื่นมีเจอถังขยะ มาเก็บใส่ถังขยะเลยมึงถือไม้แล้วถังขยะเว้ย มาดิพลังถังขยะ <laughs> นี่ งูตกถังขยะมันจะฉกอะไร มันก็ฉกกระปกไงโอ้ไม่น่าเล่นเลยกูเงียบเลยเห็นไหมมาไอ้รอ เดี๋ยวเจอถังขยะ อีกทีนึงไหม ไม่ตายอีกทีนึงไม่ต้องมาเหนื่อยอีกทีโอ้ยสี่ทีเลยมึง ตายกลายเป็นเงิน <laughs> เฮ้ยเร็วดิ มา โอ้ย River City เหรอ โรงเรียนมีแม่น้ำใช่ไหมมานี่มาเลยเจอถังขยะแล้วไม่กลัวแล้วอาวุธร้ายแรง มากกว่าอาวุธชีวภาพอาวุธถังขยะครับ ลืมบอกไปว่าเกมนี้มีแบบแข่งบาสกันด้วยนะ <laughs> กูนิโอดาวทาวนะฮะ เฮ้ยเสียงบอสโอ้โหออกมาก็เจอถังขยะเป็นไงล่ะเฮ้ยเหม็นไหมมึงเหม็นไหมเหม็นไหมมาดิมาดิจังหวะนี้ไม่มีอะไรต้องเสี่ยงแล้วตายกับถังขยะไปซะโอ้ยบังนี่บัง บังเหรอโรตีหรือเปล่าบังโรตีไหมตาย ไหนว่าโรงเรียนมันกว้างใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เอ้ยชูด ไม่ได้เว้ยอ๋อ กระโดดขึ้นได้ กาชูเล่นๆขึ้นได้เฉยมา เอ๊ะ ไม่นึกว่ามันจะมีที่ให้ไปอย่างนี้ด้วยนะ มาพื้นที่สีเขียวเหรอมึงสีเขียวใช่ไหมเดี๋ยวเก็บถังขยะ เก็บไม่ทันเอาไม้ไปก่อน มาเจอกับถังขยะแล้วมาดิไม้กับถังขยะจะเก็บกวาดพวกมึงให้หมดเลย มา นี่กูนิโอทุนแรงด้วยถังขยะนะครับถังขยะตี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  <laughs> แรงเหมือนกันนะ ก่อนจะมีสนับมือนะครับมันจะแบบเวลาเราแข่งกีฬาแล้วแบบเราเคลื่อนสนับมือไปถ้าสนับมือแรงๆเนี่ยมันจะแบบพวกจะกระเด็นไปไกลเลย เห็นบันไดขึ้นเมื่อกี้มาขึ้นบันได มาเลยมันอยู่ชั้นไหนชั้นนี้มีใช่ไหมมาแสกกลางแสกกลางเหรอโอ๊ยกันมากันได้สักกี่น้ำ ถังขยะทำมึงเบี้ยวป่ะล่ะนี่มึงรู้เป็นถังขยะนะ ไม่ใช่กล่องดาทิชชู่นะเว้ย โอ้โหนี่ตามึงป่ะเนี่ยโอ้โหเหมือนพี่หนุ่มกะลาเลยยืนทำไมขอโทษครับพี่หนุ่มกะลานี่ พี่หนุ่มกะลาพี่หนุ่มกะลา โอ้โหไปร้องเพลงเลยนี่ โอ้โหไม่เหนื่อยพี่หนุ่มกะลาเหนื่อย เอาไปเลยผมจะถังขยะนี่เกือบเลย ตายยากตายเย็น เป็นไงล่ะเป็นเพียงฝุ่นที่ลอยเฉยๆโอ้ยเหนื่อยเมื่อยมือเหมือนกันนะ ชั้นบนชั้นบนชั้นบนเอาละมา ชั้นสุดแล้วมามิโซ่เหรอ เจอถังขยะไปเป็นไงตายเลยสนมหนวกตรงนี้มีไหมไปไม่ได้นะครับ มาดิมาดิไอ้แว่นมาเลี้ยงตัวเข้ามา มานี่หล่อหล่อใช่ไหมหล่อใช่ไหมมาหน้าหล่อบางงานมาก ไงเนี่ย ไหนว่าประตูไหนโอเค
สวัสดีค่ะ พี่จะมาทำอะไรโรงเรียนหนูคะ ถ้าพี่จะทำอะไรโรงเรียนหนูกรุณาปราบให้หมดนะคะพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยหนูไม่ชอบเลยมันโดดเรียนน่ะ พี่พาไปเข้าเรียนด้วยนะคะ
ได้น้องเดี๋ยวพี่พาไปเข้าเรียน นี่ไม่ยอมเข้าเรียนเหรอไม่ยอมเข้าเรียนเหรอแล้วมึงล่ะกูก็อยู่แถวนี้แหละนี่ ไม่ยอมเข้าเรียนใช่ไหม เสียงมันบอสเลยอ่ะ โอ้บอสแฟดเจอถังขยะคู่ไป <laughs> ไปก่อนแล้ว โอ้ยดนตรีเร้าใจ ด่านฟ้าโรงเรียนโอ้ถือไม้รอเหรอถือไม้รอใช่ไหมมาดิมึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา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 ก่อนเซ่มึงเข้ามาเฮ้ยนี่บั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยมึงเข้ามาซิมึงเข้ามาไม่รู้แหละกูเข้าไปก็ได้ท้าเนี่ยมาดิมันไส้มันไส้ มาไม่ยอมเข้าใช่ไหม ไม่ยอมเข้าไม่ให้เหนื่อยไม่ให้เหนื่อยมาห้ามหยุดเหนื่อย ไม่ตายไม่ตายนี่กูอยู่ทางนี้หันไปผิดทางเออตายไปซะ <laughs> อีกแล้วมึงกลายเป็นเหรียญซะ เฮ้ย โอ้โหมึงนอกจากมึงยืนบั๊กแล้วมึงยังแวบแวบบั๊กอีกนะ เร็ว โอ้โหตาย โอ้กว่าจะได้เหรียญจากเองเนี่ย โอ้ยจบ อะไรวะ ก็ก่อยอ่ะ <laughs> หวังว่าคงจะสนุกนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะกับกูนิโอนะจ๊ะสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว